แก้วเล็กฉันยังกินไม่หมด
ย่อมาย่อมา นี่กระต่ายแล้วผิดแล้ว นี่แมวอันนี้เหมือนแบบ devil บวก cat devil ติดติด นี่ 他是
他是
我的女朋友
What is mean?
เพื่อนสาว เฮ้ยอันนี้น่ารัก可爱เลย 可爱可爱นี่ devil devil
No, it's cat.
Devil
Cat. Swag, swag.
ดอกไม้บาน
Can we ask how much people here right now?
เป็น
Oh, it is two.
น่ารัก
แล้วเราจะดูยังไงว่ามีกี่คนแล้ว
นี่ 255
Right here, right?
แกเขาเรียนหัว
Focus.
แกถือเข้ามือ
โอ้ เจ๋งว่ะ เรียนเจ๋ง So Titi will sing for you guys.
ฮะ
Titi will sing for you guys.
Again please, again please.
You have to sing the song that have Hinoya Curry in the
ฮิโนยาเคอรี ฮิโนยาเคอรี Rap rap you rap rap ฮิโนยาเคอรี
Hinoya Curry, Hinoya, Hinoya Curry.
กลับ
Hinoya Curry and Sara Taokaenoi.
โย่ ตึ๊ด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 เถ้าแก่น้อย ตึ๊ดตึ๊ด แก
อ่า
มันมีบทหรือยัง มันมีบท EP 6แกรู้ยัง
มีบท
นี่ รู้ยังแกรู้ยัง
ไม่
ว่ามันมีบทแกรู้ยังว่ามันมีบท
ไม่รู้เลยนี่
แกเขาส่งมาตั้งนานแล้ว เนี่ย เดี๋ยวฉันจะลองอ่านให้แกฟังดูนะแกล้งๆอ่านให้ฟัง นี่จ้า นี่นะครับครอบและตีนะครับสองคนจะนัดเจอกันถือเถ้าแก่น้อยเข้ามาทานนะครับแล้วพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับการทำ vlog นี้ฮะ ว่าเราเนี่ยจะพาคนดูไปทานอะไรกันดี ซึ่งก็มีการเถียงกันเกิดขึ้นการสไตล์ของแต่ละคนแตกต่างกัน
อ่า
จึงทำให้ข้อสรุปว่าแม่งใครชอบร้านไหนแม่งก็พาไปให้หมดเลย ซึ่ง เราก็จะพาไปที่ร้านแต่ละคนเลือก ซึ่งคอปจะพาไปร้านเทปันยากิเนื้อระดับเทพ
อ่า
ซึ่งร้านเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่มีแค่เงินจะหาได้แต่ร้านเนี่ยมีแค่8ที่เท่านั้น และยังจำลองอีกด้วยของเราเนี่ยบอกว่าเราอยากจะไปกินที่โนย่าเคอรี่
อ่า อ่า
ซึ่งร้านเนี่ยจะเป็นร้านที่เราอ่ะชอบกินมากๆร้านกะหรี่ ซึ่งร้านเนี่ยเป็นอีกร้านหนึ่งที่ตีมาบ่อย
เอาอันว่าอันหลักๆคืออย่างนี้แต่ว่าเราฟรีสไตล์
ใช่
ต้องไหมครับพี่เชงอีกรอบแล้วพี่แป๊ะอุ้ยพี่แป๊ะ
นี่เปิดรายการไหมครับ เฮ้ย
คิดถึงยังเลยอ่ะ ทำไมอ่ะครับผม
เขาไลฟ์อยู่เขาไลฟ์อยู่
ไลฟ์อยู่เหรอครับพี่แป๊ะ
เขาไลฟ์อยู่
คิดถึงคนหลังกล้องจังฮะไม่ได้เจอนานเลยนะครับผม
เดี๋ยวลองแกล้งๆสลับกล้องสิ
ไหนเราแกล้งๆสับกล้องไม่ได้ <laughs> คือตอนแต่ว่าพี่แป๊ะคือแบบยิ้มแบบไม่ไหวแล้ว
เปิดรายการสวัสดีครับพวกเรา
ไปเดี๋ยวเราไม่เราไปทักทายคนไลฟ์หน้ากล้องหน่อยไหมทักทาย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 
อันนี้คือที่ไหนที่ถ่ายทักทายทักทายที่ไหน
ทักทาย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  <laughs> ไม่ยอมด้วย
เฮ้ย
แล้วสวัสดีพี่แป๊ะอย่างเป็นทางการนะครับผม
สวัสดีครับผม อยากเห็นหน้าคนถ่ายไหมครับ
ทักทาย
สวัสดี
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเชื่อมั่นในการตัดต่อของพี่ว่า
ครับผม
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะเอาเป็นว่าไม่เสียเวลาพี่ตีพาผมมาที่นี่ทำไมครับผม
บอกเลยว่าที่ตีพามาร้านเนี้ยเพราะว่าร้านฮิโนยะเคอรี่เนี่ยเป็นร้านที่อร่อยมากๆฮะ
เดี๋ยวก่อนนะ ฮิโนยะเคอรี่
เคอรี่
เคอรี่ โอเค
เนี่ยแสดงว่าเขาต้องขายแต่ข้าวมันไก่ ข้าวซอย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอขอบคุณนะครับผมยังไงเดี๋ยวฝาก EP นี้ไว้กับพี่ตีนะครับผม
ไม่ใช่ครับ
ครับผมฮิโนยะเคอรี่อ่ะทำไมพี่ตีพามา
บอกเลยว่าร้านเนี่ยเป็นร้านหนึ่งในดวงใจของผมเลยเพราะว่าเป็นร้านของคุณต๊อกด้วยเจ้านายเราเอง
อุ้ยคุณต๊อกโอ้ยคุณต๊อกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ ร้านนี้บอกเลยว่าเจ้าของหล่อและรวยมากแถมยังไม่พออาหารอร่อยต่างหากตีชอบที่สุดคือแกงกะหรี่ร้านนี้แหละเป็นร้านที่ตีมาบ่อยที่สุดแล้วอะเอาจริงๆนะ
อ่าฮะ พี่ตี คือเมนูเขาอะมันเป็นข้าวแกงกะหรี่พี่บอกว่าชอบแกงกะหรี่เขาที่สุดแล้ว
เมนูเยอะมาก ใช่ชอบมาก
ขอบคุณครับ เอาเป็นว่าโอเคเอาเป็นว่าผมอะเคยมาทานครั้งหนึ่ง
อ่า
แต่พี่ตีเนี่ยคือผมยอมรับจริงๆว่าพี่ตีแอบมาทานบ่อยมากกับร้านกิโนยาเคอรี่
ผมแอบมา ครับ
ซึ่งแปลว่าครั้งนี้ร้านนี้ของพี่ตีเลยถูกต้องไหม
ถูกเดี๋ยวตีจะแนะนำเองว่ามีเมนูอะไรที่เด็ดๆครับผม
เด็ดๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเราก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดเข้าครัวเลยเดี๋ยวเตรียมทำเดี๋ยวเตรียมต้อนรับพนักงานนะครับผม
พร้อมอย่างที่จะไปชิมแกงกะหรี่ที่อร่อยที่สุด
คุณไม่รับมุกผม คุณไม่รับมุกผมเลยอ่ะ
พี่ขอโทษ
โอเคพี่
อะไรนะพูดอะไร
ผมจะไม่เสียเวลาพร่ำเพรื่อกับพี่แล้วเอาเป็นว่าพี่เชิญผมเลยอ่ะ
ขอครับ
โอเค
น้องครับตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องไปชิมแกงกะหรี่แล้ว
โอเคครับ
ครับผมไปกันเลยไหม
ไปเลยพี่รออะไร
ไปกันเล
ไปกันเลย
ย เดี๋ยว
ความหวานนะพี่
ผมก็รู้สึก
หวานยังไงรู้ไหมพี่
ผมรู้สึกว่ามันมีทุกโต๊ะเลย
ทุก
ของหวานเนี่ย
คนรู้ครับผมว่าคุณท็อปเนี่ยคือเขาเป็นผู้ชายอบอุ่นเป็นผู้ชายน่ารักมากและผมอยากให้ทุกคนนะครับผู้ชายทุกคนเนี่ยเอาพี่ท็อปเป็นตัวอย่าง
ครับผม ใช่ เป็นแบบนี้เอาเป็นตัวอย่างเลย
ครับผมคุณดูนี่ครับ เขาไม่ลืมนะครับผมที่จะช่วยเหลือธุรกิจครอบครัวนะครับผม คือนี่คือความน่ารักครับผมของคุณท็อปนะคือในร้านของคุณท็อปเองก็ช่วยโปรโมทแบรนด์ของ
ใช่ ก็สามารถโปรโมทให้กับ แบบ
พี่มิ้น ที่เป็นเขาเรียกว่าจะใช้คำว่าอะไรดีเรียกภรรยาก็ได้นะครับภรรยาของคุณท็อปนะครับ ซึ่งไอดอลผมเลยพี่
น่ารักมากๆเลยครับผม
ครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่พาผมไปศรีพันวาอีกรอบนะครับผม
อยากโปรโมทให้ด้วย เอาออกเสียงนี้เลยเหรอโดนตัดแล้วแหละ
เอ๊ะครับ เดี๋ยวรออาหารมา ก็อาหารมาเยอะ แกน้อยมาชิมกันแล้วก็โอเคนะแบบนี้ว่า รสชาติไหนว่าเป็นยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวเราสอนว่ามียังไงอะไรยังไงจบนี่เดี๋ยวไปร้านต่อ
โอเค
เคาน์เตอร์จะเวลาที่
ซึ่งเป็นของใครครับ อ๋อไม่ใช่ของใครโอเค
ไม่เป็นชื่อของพยาบาล ที่แปด
มา
ซื้อไหน ยาก
ไม่เขาบอกว่าคือมีตังค์อย่างเดียวกินไม่ได้ครับผม
ต้องคิดต้องเคี้ยวได้ด้วย
โอ้โหผมอื้อเลยอ่ะเมื่อกี้ วิ่งเลยอ่ะจริง
เอาก็ถ้าเราไม่กลืนไม่กินเข้าไปเรางั้นเราก็ไม่กิน
นี่วิ่งจริงนะเนี่ย
เอาเหรอ เอาเหรอ
โอเคมุกนี้ผมซื้อเพราะว่าเดี๋ยวผมเชื่อว่าเดี๋ยวพี่จะไปใส่เอฟเฟกต์ความแปลกลงไป
เอาไหม
เงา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 เสียงแล้วมีการบิน
แมวแมว
นี่เชื่อว่าไม่ว่าเราจะเล่นแป๊กแค่ไหนก็ตาม
ครับ
ภูมิกับเนี่ยเขาตัดต่อดี
ใช่ ดูจากการที่เราแป๊กมาหลายรอบแล้ว
<laughs>
เราอยากให้ทุกคนเชื่อเราอยากจะมาซื้อเค้กโอเคที่
主播
的泰文还好吗？